VARshot dot com Top ไฟว์ ขอเสนอ ห้า นักเตะที่เล่นคุ้มค่าตัวมากที่สุดในฤดูกาลนี้ ถ้าหากท่านไม่อยากพลาดทุกช็อตเด็ดที่ชัดและแจ่มแจ้งในวงการกีฬา อย่าลืมกดติดตามพวกเรา VAR ช็อตเด็ดกันไว้ด้วยนะครับ ในวงการฟุตบอลนั้น นอกจากการแข่งขันในโลกลูกหนังแล้ว แฟนบอลทั่วโลกยังให้ความสนใจกับการลุ้นแชมป์ว่าปีนี้ใครจะได้ไปอีกด้วย และยังมีเรื่องของการไปเล่นฟุตบอลยุโรป ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกหรือแม้กระทั่งจะมีทีมไหนเลื่อนชั้นหรือตกชั้นไปเล่นลีกรองด้วยก็ตาม แต่เรื่องที่เราจะให้ความสนใจในวันนี้ก็คือ ตลาดซื้อขายนักเตะ ที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมอีกด้วย ซึ่งฟุตบอลลีกในต่างประเทศจะเปิดและปิดตลาดขายนักเตะแตกต่างกันไป โดยไฮไลท์ที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น ทีมรักของตนจะคว้านักเตะแข้งดังรายใดไปเสริมทัพ อีกทั้งยังต้องลุ้นอีกว่าจะคุ้มค่าหรือล้มเหลวหรือไม่ ดังนั้นวันนี้ VAR ช็อตเด็ดขอนำเสนอ ห้า นักเตะที่เล่นคุ้มค่าตัวมากที่สุดในฤดูกาลนี้ จะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ มากันที่คนแรก อารอน วานบิสซาก้า ของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ เพิ่งย้ายจากคริสตัลพาเลซมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ บิสซาก้าได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่ต่างแย่งตัวเขาไปร่วมทัพ แต่เป็นทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ ที่ได้ลายเซ็นแบ็คขวาดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้ไปครอง ซึ่งนัดแรกที่เจ้าตัวลงสนามก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ด้วยการเข้าสกัดบอลที่แม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเกม รวมทั้งมีความรวดเร็วและพละกำลังที่วิ่งไม่หมด อีกทั้งยังตามไปล้มตัวสกัดบอลในจังหวะสุดท้ายของนักเตะฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย สมกับฉายาที่ผู้คนเรียกเขาว่าไอแมงมุมบิสซาก้า ซึ่งวานบิสซาก้าสามารถยึดครองแบ็คขวาตัวจริงได้อย่างถาวรแล้ว ด้วยอายุที่เพิ่งผ่านเลขสองหลักไปไม่นาน และเขาสามารถเป็นกำลังหลักให้ทัพปีศาจแดงได้อีกนานเลยทีเดียวครับ มากันที่อันดับต่อไป แฮร์รี่ แม็คไกวร์ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กว่าจะได้ย้ายมาค้าแข้งในโอลด์แทฟฟอร์ดนั้น ก็ลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียวครับ เพราะเลสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมปล่อยออกจากทีมง่ายๆ แต่สุดท้ายแฮร์รี่ แม็คไกวร์ก็ได้มาอยู่กับผีแดงสมใจอยากด้วยค่าตัวติดอันดับหนึ่งของกองหลังที่แพงที่สุดในโลก ในราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ ด้วยค่าตัวที่สูงเวอร์ขนาดนี้ ทำให้กองหลังร่างยักษ์วัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ ถูกแฟนบอลคาดหวังไว้อย่างมาก ที่จะเข้ามาขันเกมรับให้แข็งแกร่งขึ้น ในเกมแรกที่เจ้าตัวลงสนามเขาสามารถหยุดยั้งเกมรุกของเชลซีได้อย่างอยู่หมัด และพาทีมเปิดบ้านเอาชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ในเกมคาราบาวครับ ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด การเข้ามาของแฮร์รี่แม็คไกวร์เมื่อได้จับคู่กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟแล้ว ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข็งแกร่งดังภูผายากที่ใครจะเจาะเข้ามาได้ง่ายๆ ซึ่งเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันคนใหม่แบบเต็มตัวทันที นอกจากจะเข้ามายกระดับเกมรับของยูไนเต็ดให้แข็งแกร่งกว่าเดิมแล้ว ดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ ยังมีจุดเด่นในการเติมเกมรุกขึ้นมาทำประตูได้ถึงสองลูกอีกด้วย มากันที่นักเตะรายต่อไป เมาโล อิคาร์ดี้ จากสโมสร ปารีสแซงต์แชร์กแมง กองหน้าตีนคมทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ คนอาจจะนึกถึงเรื่องฉาวของเจ้าตัวที่ไปแย่งวันด้าภรรยาของมักซี่โรเปส รุ่นพี่ทีมชาติเดียวกันมาเป็นคนรักของตนเอง จนมีข่าวลือออกมาว่าเจ้าตัวถูกบอยคอตออกจากทีมชาติอาร์เจนตินาที่ไม่เรียกติดทีมชาติ แต่ทั้งนี้สาเหตุที่อิคาร์ดี้ไม่ได้รับโอกาสลงสนามให้ทัพฟ้าขาว เนื่องจากพฤติกรรมทางลบของเขาเสียมากกว่า อย่างไรก็ตาม ถ้าว่าในเรื่องของฝีเท้า อิคาร์ดี้ถือว่าเก่งไม่เป็นสองรองใคร ด้วยความที่เขามีความสามารถในการยิงประตูที่คมกริบ อีกทั้งยังมีสถิติในการถล่มประตูไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ลูกต่อฤดูกาล ตั้งแต่อยู่อินเตอร์มิลานแล้ว ในฤดูกาลนี้อิคาร์ดี้ย้ายมาร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล การมาเล่นที่ฝรั่งเศสของดาวยิงอาร์เจนตินรายนี้ นั้นไม่เลวร้ายเลยทีเดียว ซึ่งยิงไปถึง ยี่สิบ ประตูแล้วจากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัด ทำให้อิคาร์ดี้ขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวหลักของเปเชแบบเต็มตัว และทำให้เอดิสันคาวานี่ต้องหลุดไปนั่งสำรองเลยทีเดียวครับ มากันที่นักเตะรายต่อไป บรูโน่ เฟอร์นันเดส จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นอีกคนที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามอย่างหนักในการดึงตัวเข้ามาร่วมชายคานโอลด์แทฟฟอร์ด ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วก่อนที่สปอร์ติ้งลิสบอนต้นสังกัดในโปรตุเกสจะยอมใจอ่อนปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกมาค้าแข้งในลีกอังกฤษซึ่งสงวนราคาแล้วอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์ด้วยสัญญา ห้า ปีครึ่ง ในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งเจ้าตัวสามารถแจ้งเกิดได้อย่างทันทีนับตั้งแต่ได้ลงสนามในเกมแรก แค่การย้ายมาของบรูโน่เฟร์นันเดสเพียงคนเดียว ก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงให้ปีศาจแดงกลับมาเป็นทีมที่น่าเกรงขามอีกครั้ง นับตั้งแต่ตัวรุกเลือดฝอยทองวัย ยี่สิบห้า ปี ลงสนามเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ยูไนเต็ดก็สะกดคำว่าแพ้ไม่ได้เลยถึง เก้า เกมติดต่อกันขณะที่ผลงานส่วนตัวยิงไปแล้ว สาม ประตู บวกกับอีก สี่ แอสซิสต์ รวมถึงคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของพรีเมียร์ลีกไปครองได้อย่างทันที เจ้าตัวมีจุดเด่นอยู่ที่ฟรีคิกที่แม่นยำราวกับจับวาง และลูกยิงไกลอันแสนหนักหน่วง ซึ่งเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดของทัพปีศาจแดงเป็นอย่างมาก หลังตามหานักเตะสไตล์หมายเลขสิบมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว มากันที่นักเตะรายสุดท้ายครับ โรเมอู ลูกากู จากอินเตอร์มิลาน หลังจากอยากได้ตัวตั้งแต่สมัยเป็นกุนซือที่เชลซี ในที่สุดอันโตนิโอคอนเต้ก็ได้ร่วมงานกับลูกากูอีกครั้งจนได้ ในทีมอินเตอร์มิลาน หลังเจ้าตัวตกเป็นตัวตลกในสายตาแฟนบอลเลดอาร์มี่ ที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นสมัยค้าแข้งอยู่กับเอเวอร์ตันได้ จนในที่สุดลูกากูตัดสินใจโบกมืออำลาทีมในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา โดยดาวยิงดีกรีทีมชาติเบลเยียมรายนี้ ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโอเล่กุนนาโซชา จนทำให้ถูกปีศาจแดงขายให้งูใหญ่ในราคา เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์ หัวหอกวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ เข้ามายกระดับให้เนรัสซูรี่เป็นหนึ่งในทีมที่มีสิทธิ์แย่งรุ้นแชมป์กับยูเวนตุส ด้วยการโชว์ฟอร์มกดไป ยี่สิบสาม ประตูจากทุกถ้วย นอกจากนี้การมีคู่ขาในแดนหน้าที่ประสานงานได้อย่างลงตัวอย่างราตาโลมาติเนสทำให้เขาไม่ต้องแบกรับความกดดันมากเท่าสมัยค้าแข้งอยู่กับยูไนเต็ด ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยิงระเบิดระเบ้อขนาดนี้ จนสามารถกลบเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลที่คิดว่าเขาจะต้องเอาอนาคตมาทิ้งในลีกแดนมักกะโรนี แต่ด้วยฝีมือของคอนเต้ทำให้ลูกากูกลับมาเป็นดาวยิงที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งอีกครั้ง ด้วยผลงานที่เจิดจรัสขนาดนี้ ค่าตัว เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์กลายเป็นราคาจิ๊บจ้อยในพริบตาเลยทีเดียวเชียว และนี่คือ VAR ช็อตเด็ด ทุกช็อตเด็ดอะไรในวงการกีฬา พวกเราจะนำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านฟังกันได้ที่นี่ที่เดียวอย่างแน่นอนครับ ครั้งหน้าเราจะทำเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ความคิดเห็นของท่านกันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ